เย้ สุดยอดมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะกลับมาพวกเราแล้วนะคะใน I AM SIAM นั่นเองค่ะ เสียงกรี๊ดเมื่อกี้นะก็มาจากแฟนๆนะคะ ของพี่ๆวง KLEAR นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะพี่ๆวง KLEAR ทุกคนนะคะเขาก็จะมาเป็นเจ้าของพื้นที่หน้าหนึ่งกับ I AM SIAM News ของเราแล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมจะเจอกับพี่ๆหรือยังคะพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปเจอกับพี่ๆวง KLEAR กันเลยค่ะ แฟนคลับแบบว่ากรี๊ดดังมากเลยนะอันนี้นี่ทักทายพี่ๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ แนะนำตัวกันทีละคนก่อนเลยค่ะ
ค่ะแพทค่ะร้องนำค่ะ
พี่แพทค่ะ
ครับสวัสดีครับคีครับมือเบสครับ
พี่คี
ครับนัทครับตีกลองครับ
พี่นัทค่ะ
ครับนะครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับพลอยครับเล่นเปียโนครับ
นี่มาครบทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่ๆเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้
<laughs> ดูชิลดีนะอันนี้ <laughs> ชิล
ชิลค่ะ
เมื่อกี้ยังนั่งเล่นกันอยู่เลยครับรู้ตัวอีกทีโดนลากเข้ามา
นั่นสิคะ
โดนล่าเข้ามาแล้วมาสัมภาษณ์กับเราเลย
มา on air
ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็มีพาดหัวข่าวนะ เป็นแบบว่า I AM SIAM News ของเราค่ะมีทั้งหมด 5 หัวข่าวด้วยกันเลย
ได้เลย
ขอเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นค่ะ หัวข้อแรกของเรามาเลยค่ะ หัวข้อแรกของเรานะคะพาดหัวข่าวบอกว่า KLEAR นักเล่าเรื่องคนอื่นนะคะ ก็คือจะแบบว่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าเลยใช่ไหมคะกับอัลบั้มนี้
ใช่ก็คือ อัลบั้มนี้ชื่อว่า The Storyteller ซึ่งก็แปลว่านักเล่าเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาอัลบั้มก่อนๆเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องตัวเองกันเป็นหลักทีนี้พอมาอัลบั้มนี้เราอยากแบบขยายมุมมองให้กว้างขึ้นเราก็เลยไปหยิบเรื่องที่น่าสนใจเรื่องของคนอื่นนั่นเองมาเล่าค่ะ
อ๋อเอาเรื่องของคนอื่นขึ้นมา ซึ่งก็จะแตกต่างจากอัลบั้มที่แล้วแล้วตรงที่ว่าเป็นเรื่องคนอื่นแทนเรื่องของเราเอง
ใช
แล้วถ้าพูดถึงอารมณ์แบบ
่
mood and tone นะคะอันนี้
Mood and Tone ก็
คือจริงๆเราก็ยังคงความเป็น KLEAR เหมือนที่ผ่านๆมาครับเพียงแต่ว่าเราอย่างใน part ดนตรีเนี่ยเราพยายามจะใส่ในรายละเอียดดนตรีที่อยากจะใส่มันลงไป
ค่ะ
เช่นเครื่องดนตรีไทยเครื่องสายหรือว่า
ค่ะ
synthesizer เนี่ยพยายามเอามาใส่คือเมื่อก่อนเราแบบอยากใส่แต่ว่ายังไม่มีความกล้าพออะไรเงี้ยครับแต่คราวนี้แบบว่าเฮ้ย
อ๋อ
ทำเลยอยากทำแต่ว่ามันยากตรงตอนหาจุดร่วมอะครับให้มันฟังแล้วมัน smooth
แต่ว่ามันก็ smooth นะคะเท่าที่แบบว่าฟังมา
อืม
ขอบคุณครับ
แต่ละเพลงนี้เพราะหมดทุกเพลงเลยเราพูดถึงการทำงานบ้างดีกว่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะเราแบบการทำงานของเรา
จริงๆเรียกว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนกับสนิทกันมากขึ้นความยากจะกลายไปอยู่ที่ว่าไม่ค่อยได้เรื่องค่ะคุยกันแล้วจะออก
จะเล่น
คุยกันแล้วจะเล่นแล้วออกทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับหัวเราะใหญ่เลย ไม่ค่อยได้
คือเหมือนกับว่าเราไม่ทะเลาะกันแล้วแบบไม่
วันนี้แพทปากม่วง
โดนต่อยมาเมื่อกี้
กิ นมังคุดมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยน
มันม่วงเลยขนาด
สรุปไม่ได้เรื่อง
พาดหัวข่าวเป็นเรื่องปาก
สรุปไม่
โอเคเขาเรื่อง
เมื่อกี้ถามอะไรนะ
ครับ การทำงาน
เออ
การทำงาน
ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
คือถาม
นี่คือเปิดให้เห็นชัดๆเลยว่าจะเป็นอย่างนี้
ก็คือจริงๆทำงานง่ายขึ้นถ้าเรื่องแบบงานจริงๆก็คือสมมติอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีหน้าที่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ลืมรักษาลุก
ค่ะ
คุยกันได้มากขึ้นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากแค่ตรงเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
อยากแค่สมมติ
ที่เวลาถามอะไรอย่างหนึ่งกว่าจะได้คำตอบก็แบบเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ เราพูดถึงอัลบั้มนี้โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมีกี่เพลงคะอันนี้
14เพลงครับผมนี่พยายามคีปลุกอยู่นะครับ
14เพลงเลยนะคะ พยายามคีปลุกอยู่คีปไม่อยู่
ต่อไป
เอาต่อครับต่อครับ
แล้ว 14
14เพลงเป็นเพลง ใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่เลย10เพลงครับแล้วก็เป็น
10
bonus track ซึ่งเป็นเพลงที่เคยประกอบละครประกอบภาพยนตร์เนี่ยอีก4 เพลง
สี่เพลงใช่
อ๋อสี่เพลงใช่เพราะว่าพี่แพทก็จะร้องประกอบ
ใช่
มี
ละครเยอะมากเป็น
แบบมีละครเขาติดต่อมาแหละก็โชคดีของเราค่ะ ตอนนี้ก็เลยอัลบั้มนี้ก็เลยไม่ใช่
มีเสียงคนละครติดต่อมา
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
มีคนหลังกล้องเล่นด้วยอ่ะ
ตั้งแต่ตอนแต่งหน้า
โปรดิวเซอร์ของเราตะโกนเข้ามาว่าละครติดต่อมาให้เป็นนางเอกหรือเปล่า
ใช่ครับ
ปากม่วงเลยอะ
ไปเป็นร้องมาก่อน ก็เลยทาปากสีโยนได้นะคะ
เหรอคะคุยยังได้แล้ว
สรุปก็จะมี
ประมาณนั้น
bonus track ด้วย4เพลงเป็นประกอบ
ใช่ใช่
ใช่
ละครแล้วก็เพลงใหม่อีก10เพลงนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่
วางแผนมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะอัลบั้มนี้
เราแถลงข่าวอัลบั้มวันที่16ที่ผ่านมาครับ
ครับใช่
ค่ะ
แต่ว่าวางแผงจริงคือวันที่17
ใช่
นี่
ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด 2แบบอัลบั้มมี2แบบมีแบบ
ก็คือวางแผนไปแล้ว
แบบไหนกับแบบไหน
ธรรมดากับ Limited Edition ครับ ผม
Limited Edition เหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะแบบปล่อยออกมาแบบ2แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ส่วน Limited ตอนนี้คือถ้าเกิดนอกจากจะสั่งได้ทางแบบ genie-merch.com นะคะก็ง่ายที่สุดตอนนี้เดือนแรกไปที่
ค่ะ
B2S เลยเพราะว่าตอนนี้ก็วางขายอยู่ที่ B2S ทั่วประเทศค่ะ Limited
ครับ
อืม
Edition ใช่
นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนตัวจริงนะคะต้องไปซื้อ Limited Edition เก็บเอาไว้เลยนะอันนี้
ใกล้หมดแล้วด้วย
ใกล้หมดแล้วนะคะขอ
จริงๆใช่ใช่
จริงๆอัน
ได้ไหม
หมดแล้ว
นี้จริงๆ
เขาขอไหม
ร อเล่นเดี๋ยวเราไปซื้อเดี๋ยวเราไปซื้อแน่นอน
โอ้
พี่แพนถึงกับแบบว่าหันหน้านี้รอเล่นเดี๋ยวไปซื้อแน่นอน
ครับ
โอเค
นะคะอันนี้
ครับ
หน้าแดงเลยอ่ะ
หน้าแดงเลยไม่น่ากล้าขอเลยอย่างนี้อ่ะมาต่อกันดีกว่าอ๋อ limited นี่ไงที่เขาบอกไปเมื่อกี้นี้ให้สั่งซื้อได้นะคะ
จะเป็นแบบว่าเป็น scrapbook
คือจะเป็นทรงยาวจะเป็นลักษณะ
ใช่
ไซส์ประมาณ A5 ค่ะข้างในจะแถมเป็นเหมือน scrapbook notebook ให้แบบนอกจากเนื้อเพลงแล้วก็จะมีหน้าเปล่าให้เอาปากกาไปเขียนได้ด้วยอะไรเงี้ย
ซึ่งน้องๆที่นั่งตรงนี้ซื้อหมดทุกคนแล้วนะครับ
น่ารัก ซื้อแล้วยังคะซื้อยังเอ่ยมีแล้วนะนี่ทุกคนเลยอ่ะน่ารักมาก
หน้าซิดๆหน้าซิดๆแบบ
เดี๋ยวเช็คชื่อ
เลยอ่ะ
ซื้อหรือยัง
นะครับเดี๋ยวเช็คชื่อนะครับ
เช็คชื่อด้วยนะคะ limited นี่คือทำออกมาเยอะแค่ไหนคะ
ประมาณ 1,500 ชุด
1,500 ชุดค่ะ
อ๋อแค่ 1,500ชุดเท่านั้นต้องรีบซื้อกันจริงๆแหละเพราะพี่
ครับ และไม่ได้ทำเพิ่ม
ใช่
เขาบอกจะหมดแล้ว
ด้วยไม่ทำเพิ่มแค่นี้เลยครับ
ที่ค่ายไม่มีงบแล้ว
แค่นี้เลย ไม่ใช่ limited
Limited
อ๋อ
limited จริงๆนะนี้มาต่อกันที่ภาพหัวข่าวที่2บ้างดีกว่านะคะอย่างที่บอกไปเนาะว่าเอาเรื่องของคนอื่นใช่ไหมคะมาทำเป็นเพลงคราวนี้ค่ะภาพหัวข่าวที่2ของเรานะมาเลยดีกว่าค่ะก็บอกเลยนะคะว่าคำยินดี based on true story นะคะก็เป็นแบบว่าเล่าเรื่องซึ่งมาจากเรื่องจริงด้วยใช่ไหมคะอันนี้
อ่า ใช่แล้ว
ใช่
มาจากไหนยังไงคะอันนี้
นักกอง
เรื่องนี้ไม่ใช่แกนั่นแหละ
มาจากพี่คีนะคะได้ข่าวมาจากพี่คีนี่นะเป็นแบบเรื่องของเพื่อนพี่คีใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ต้องคีบลุกแล้ว
เออ
เข้าอะไร
ช้าไปแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นเรื่องของเพื่อนผมเองครับเป็นเพื่อนสนิทกันคือเขาเป็นคนร่าเริงมากแล้วมีวันหนึ่งเขาเศร้ามากเขาหง่อมเลยอ่ะ
เล่าให้เราฟังนิด ค่ะ ง่อมเลย
ใช่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขา
แก่เลย
ดูซึมไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่มีแฟนมา4 ปีเขารอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
อืม
คือเป็นแฟนที่เคยเลิกมา4 ปีที่แล้วผ่านมา4
ค่ะ
ปีเนี่ยเขามีโอกาสคุยกัน ใช้ชีวิตกันเหมือนกับว่าแบบเอ้ยเหมือนจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยพูดได้ชัดเจน
อ๋อ
อืม
มีวันหนึ่งผู้หญิงส่ง message มาหาผู้ชายคนนี้ว่า เปิด MSN หน่อยมีเรื่องจะบอกพอเขาไป on MSN ปุ๊บประโยคที่ผู้หญิงทิ้งไว้ให้อ่ะผู้หญิงเขียนไว้ว่าเขากำลังจะแต่งงานในวันที่จุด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 
โอ้
เขาก็เลยเศร้าแบบอย่างนั้นก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยแล้วงานแต่งจะเอายังไงอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยเขา
ยแล้วทำยังไงอะ เศร้า
ก็คงไปช่วยอะอยากไปงานไปนู่นไปนี่แต่พอคุยกันไปคุยกันมาคือเอาจริงทำอะไรไม่ได้หรอกไปได้แค่แบบไปยินดีด้วยนะไปยิ้มให้แต่ว่าความเสียใจก็ต้องเก็บไว้อะไรเงี้ย
ซึ่งเขาก็ไม่พูดอะไรเลยใช่ป่ะคะไม่ได้แบบว่าพูดความในใจอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ได้พูดก็ได้แค่ยินดีด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับที่วงครับผม
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะจากเพื่อนพี่คีแล้วพอมาเล่าให้ในวงฟังในวงก็เลยสนใจแบบว่าอยาก
ใช่ ก็คือเหมือนกับมันก็เป็นเรื่องที่ หลายๆคนก็น่าจะเคยเกิดขึ้นที่แบบในใจคิดอย่างหนึ่งแต่ปากก็ต้องพูดไปตามที่มันต้องพูดอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นในเพลงนี้ก็คือในใจยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าปากก็ต้องแบบว่ายินดีด้วยนะขอให้มีความสุขกันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลงว่าแบบคำยินดีอย่างเงี้ยเนาะสั้นๆแต่ว่าก็เจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คำยินดีใช่ อ่า
ใช่
แล้วเพื่อนเขารู้ป่ะคะว่าเราแบบว่าเอาเรื่องของเขาอันเนี้ยแหละมาทำ
รู้ค่ะ
อ๋อรู้ครับเพราะวันแถลงข่าวผมเอา
เอามา
มาขายหน้างานเลย
อยู่ข้างหน้า
แล้วเขาไม่ไงเขาบอกโดนเลยใช่ไหมคะ
เพราะสุดไปอยู่
ก็ เขาจะชอบแอบร้องไห้แต่ว่าอยู่กับพวกผมก็จะร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
แบบร่าเริงอะไรเงี้ย
นี่ก็ถือว่าเข้มแข็งมากเลยนะอันนี้นะซึ่งพูดถึงตัวเพลงนี้เลยนะคะก็อยากจะลิงก์ไปที่ภาพหัวข่าวที่3ของเราเพราะว่าจะพูดถึงตัว
เข้มแข็งมาก
MV อันนี้นั่นเองค่ะภาพหัวข่าวที่3ของเรานะคะก็บอกว่าดิวดิษยาและหนูจ๋าค่ะร่วมคำยินดีก็เป็นพี่ติวนะคะพี่หนูจ๋ามาเล่น
ค่ะ
MV นี้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศการถ่ายทำ
อ่า
MV ทำไมเป็น2คนนี้ด้วย
นั่นสิคะเขาน่ารักดีนะ
นั่นน่ะสิ จริงๆจริงๆเราก็เพิ่งรู้วันที่ไปถ่ายนะครับ
นั่นสิคะ วันถ่าย
อ๋อ
คือพอจะรู้ brief MV มาบ้างแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าใครเป็นแบบนางเอกของเราอะไรเงี้ยค่ะแต่พอไปที่กองรู้ว่าเป็นน้องสองคนนี้รู้สึกว่าชอบอยู่แล้วทั้งสองคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภาพออกมาตอนหลังก็แบบสวยเนาะภาพแบบเก๋ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีการบิดเหมือนบิดจากเรื่องของเพื่อนคีที่
สวย
ค่ะ
ตอนแรกก็เป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่อง
ใช่
MV เนี่ยก็จะนางเอกก็จะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนแบบเพื่อน3คนที่สนิทกันแล้วก็ไม่
นางเอกก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
แน่ใจว่าคิดอะไรกันหรือเปล่าคือเราก็เขาก็ใจดีกับเราแต่เขาก็ใจดีกับอีกคนนึงด้วยเพราะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้พูดว่าตัวเองชอบเขาจนกระทั่งเขากับเพื่อนเราอะแต่งงานกัน
นี่เลยเนาะจะถือว่าเศร้าเขาก็แสดงแบบว่าอารมณ์ออกมาได้แบบถึงอารมณ์มากเลยเนาะอย่างแบบตอนที่เดินลงน้ำ
ใช่ครับ
ทำไมทุกคนแบบว่า
อะไรอ่ะ
ทำไมทุกคนมีการแบบว่าหันไปมองหน้ากันแล้วยิ้มยิ้ม
อ๋อครับสงสารนักร้องครับลดแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไม ปากม่วงมาแล้ว
หนาวจนปากม่วงแล้วครับ
ไม่เกี่ยว
เพราะว่าปากม่วงอันนี้นี่เองนะคะ โอ้ยย้อนหมอนก็ย้อนหมอนจริงๆเลยนะอันนี้อ่ะโอเคมาต่อกันที่ภาพหัวข่าวที่4ของเราบ้างดีกว่านะคะอ่ะขึ้นมาเลยอันนี้เนี่ยนะคะเราจะกลับมาที่ตัวของพี่แพทบ้างเนาะก็แพทนะคะก็คือพี่แพทเนี่ยแหละ
อ่ะ
KLEAR ใจแพทนะคะอยากจะถามพี่แพทเลยว่าจะไปเรียนต่อเนี่ยจริงหรือเปล่าไปเรียนที่ไหนยังไงคะ
ชอบรูปนี้
คือพอดีว่า
เมื่อกี้เห็นรูปพาดหัวข่าวไหมชอบผมชอบรูปเมื่อกี้มากขอบคุณทีมงานจริงครับ
ชอบรูปเมื่อกี้ครับ
คือพอดีเห็นว่าที่วงเขาอยากทำบอยแบนด์กันนะคะ
ไม่ใช่ พวกเราจะได้เต้นแล้วครับ
4 คนจะเต้นแล้วนะคะอันนี้
ไม่ใช่
วงดงบางกะปินะ
ไม่ใช่
ณเดชน์กัน
สาระ
ณเดชน์กันณเดชน์ครับ
อ่า
เจอนรก
<laughs>
พี่เขาฆ่ากันเอง
โอเคครับ
เมื่อกี้เราคุยกันแล้วในห้องแต่งตัว
ครับ
ว้า
ครับ
ว่าระหว่างที่แพทไม่อยู่เนี่ยทุกคนจะเปลี่ยนจากชื่อวง
ครับ
KLEAR เป็นวง KLEAR นะคะ
KLEAR
แล้วก็ชื่ออัลบั้มว่าพลุยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะกลับมา
กลับมา
ครับ
เราเรื่องเดียว
สาระครับ
สนุกว่า
แล้วพี่แพทไปเรียนด้านไหนยังไงอะคะนี่
แพทจะไปต่อปริญญาโทค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนครับ
สกอยแลนด์นะ
ไม่ใช่ไปวัดก่อนเลย
อ๋อ
เอาเวลา
สกอตแลนด์อ๋อโอเค
พี่เขาก็ทำร้ายกันเองจริงๆนะ
โอเค กล้องซูมแพทนะคะฟังแพทคนเดียวพอ
ซูมหน้าพี่แพทเลยดีกว่า
สกอตแลนด์นะคะที่จะไปก็คือไปประมาณเรียนปีหนึ่งแต่ว่าก็เผื่อประมาณสักปีกว่าๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในระหว่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะไม่ได้เป็นบอยแบนด์อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะก็จะมีโปรเจกต์พิเศษก็คือเพื่อนๆอยู่ที่นี่4คนแพทอยู่ที่เมืองนอกก็จะ
ค่ะ ค่ะ
รวมตัวกันทำโปรเจกต์พิเศษมาฝากกัน
อ๋อแล้วพี่แพททำไมถึงไปเรียนต่อทำไมถึงหัวเราะดังขนาดนี้พี่คี
เปล่า
อยู่ดีๆพี่คีก็หัวเราะออกมา
โอ้
พี่คีอยากพูดอะไรหรือเปล่า
กลัวความสูงครับ
ถึงว่าเตี้ยจัง
โอ้พี่
อ่ะต่อ
ครับต่อ
ค่ะต่อ
ทำไมถึงไปเรียนด้าน
ครับต่อ
ขอโทษนะคะ
ดีไซน์อ่ะไม่เป็นไรค่ะเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ทำไม
ไป
ไปเรียนด้าน
ถึงเรียนได้ดีไซน์
เรียน
ดีไซน์ใช่
อ่ะ
แพทเรียนก็คือตอนที่อยู่คณะสถาปัตย์แพทเรียนสถาปัตย์มาแล้วก็ชื่นชอบด้านดีไซน์อยู่แล้วแต่ว่าเราขาดความรู้เรื่อง
ค่ะ อืม
management อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ที่ไปเรียนมันจะเป็นคอร์สที่เหมือน
อืม
co สองด้านนี้เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เลือกที่สกอตแลนด์เพราะว่าอะไรทำไมถึงเลือกสกอตแลนด์
เพื่อนคุณแม่อยู่ที่นู่นค่ะแล้วคุณแม่อยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อคุณแม่จะไปด้วยเลยเหรอ
ก็ อาจจะไปเท่าที่วีซ่าจะให้ได้เช่น6 เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็คงตามไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วก็จะกลับมานะคะซึ่งกลับมาก็เห็นว่ามีโปรเจกต์พิเศษค่ะต้องลากเข้าไปถึงภาพหัวข่าวที่5ของเราเลยแล้วกันนะคะอันนี้ภาพหัวข่าวที่5ขึ้นมาได้เลยนะคะอันนี้ก็บอกว่า
ใช่
KLEAR แผนต่อไปให้วง KLEAR มาเคลียร์แผนต่อไปเลยดีกว่าที่
อ่า
ครับผม
บอกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากที่แพทไปเรียนต่อเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโปรเจกต์พิเศษเนี่ยเราจะเริ่มคือจริงๆเราเริ่มมาแล้วแหละ
เริ่มมาแล้วสักพัก
เริ่มมาได้สักพักหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดเนี่ยยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ผ่านที่ประชุมยัง
บอกไม่ได้จริงๆค่ะมีหลายๆอย่างที่เรื่องค่ายเรื่องแบบเรื่องทางยังต้องคุยกันในเรื่องของค่ายอีกนะนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ว่าจะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ายังไงถ้าออกมาก็ฝาก Channel V ด้วยนะครับ
นี่แต่ว่ามีโปรเจกต์พิเศษแน่นอนเนาะคือว่าถึงจะไป
ใช่
แน่นอน
เรียนต่อก็ไม่ทิ้งงานด้านนี้ไม่ลาวงการ
รับรองว่า ชื่อวง KLEAR ไม่หายไปไหนในระหว่างที่แพทไม่อยู่แน่นอน
ไม่หายไปไหนแน่นอนพี่คีอยู่ทั้งคนเนาะ
โอ้
โอ้ย วงเคลียร์ของเราแล้วอย่างนี้คือพี่แพทจะไปเรียนต่อวันนี้เราเลยตั้งหัวข้อ
วง KLEAR
SMS ด้วยบอกว่าอยากจะฝากอะไรนะคะถึงพี่แพท
ค่ะ
ทีนี้เราก็ให้เพื่อนๆทางบ้านส่ง SMS มาแล้วก็อยากจะแบบให้เพื่อนๆในวงซึ้งๆกันนิดนึงอยากให้แบบว่า
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
ฝากอะไรกันหน่อยทุกคนเลยนะพี่คีด้วยเริ่มจากพี่คีก่อนเลยค่ะ
อ่ะ เริ่ม
นัดกล้องก่อนดีกว่า
พี่นัทก่อนก็ได้
โตครับโตสุดครับโตสุดโตสุดครับ
โตสุดโต
พี่นัทก่อนได้เลยค่ะ
นักกองครับจังหวะนี้นะครับมองกล้องครับมองกล้องครับ
ห่างกันวันเดียวเอง
ครับ
เอาซึ้งๆเลยนะคะ
เวลามีน้อยครับนะครับ
เร็ว
มองหน้าแพทครับอย่าบอกอะไรแพทครับเอาจริงๆครับ
เอาจริงๆ ทวนคำถามเลย
อยาก
จะฝากอะไร
ส่งความรู้สึกอะไรดีๆให้แพทครับหลังจากถ้า
ถึงมา
โอ้หนูดีใจนะที่ทุกคนเข้าใจ
เกิดแพทไปเรียน
เออ
พี่นัทค่ะอยากฝากอะไรให้พี่แพทไหมแบบส่งกำลังส่งอะไรก็ได้เลย
อ่า
ส่งอะไรมั้งครับเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วปีเดียวเอง ปีเดียวเอง
ครับ
ต่อไปพอยครับ
อ่ะพี่พลอยค่ะ
ก็ไปที่นู่นนะครับ อากาศมันเย็นก็
ทำไม
อาจจะต้องพัฒนาเรื่องการหายใจด้วย ทุกคนครับกล้องซูมมา
ครับ หันข้าง
ที่จมูกเป็นอย่างเงี้ยเขาเขมวไว้นะฮะดั้งจริง ๆเขามีดั้งโด่งมากนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาจะให้ซึ้งไม่ใช่เหรอ
เออซึ้งอยู่ไงเขาบอกว่า
เป็นห่วงเป็นห่วง
เออเป็นห่วงอากาศมันเย็นการหายใจมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องเขมวได้แล้วเลิกเขมว
อ๋อ เขาบอกว่าเปลี่ยนเรื่องได้แล้ว
อ๋อเปลี่ยนเรื่อง
ได้แล้วโอเคครับ
พี่อ่ะ
อ๋อครับก็ ตั้งใจเรียนแล้วกันครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องไปสัก4-5
ค่ะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยก็รีบเรียนให้
โอ้
กลัวเรียนไม่จบ
เรียนรีบกลับมาแล้วกัน
ปี
ใช่
ครับ
ค่ะสุดท้ายพี่คีเลยค่ะ
โอ้
ปิดท้ายให้เรา
ก็ไปก็คิดถึงแหละ
สั้นๆซึ้งๆนะอ่ะมันก็ จริง
ไม่ดูหน้าตาเหมือนไม่เชื่อเลยนี่พูดจริงพูดจริง
งั้นเราทำซึ้งเองก็ได้
คิดถึงใครที่อยู่นู่นหรือเปล่า
เพราะว่าเราก็อยากฝากให้พี่แพทด้วยเหมือนกันเพราะชอบเสียงพี่แพทมากเลยตลอดนะก็อยากให้แบบว่ารีบกลับมาร้องเพลงอีกนะคะ
จ้า
เพราะว่าเราก็ดูละครทุกเรื่องเลยที่พี่แพทร้องประกอบละครด้วยรีบกลับมาด้วยนะเนี่ย
ดูละครทุกเรื่องที่มีแฟนเล่น
ไม่ได้เล่น แล้วก็ฟังทุกเพลงเลยทุกเพลงก็ซึ้งมากเลยนะคะอันนี้อ่ะก็อยากให้พี่แพทกลับมาด้วยนะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยด้วย
จ้า
แต่ก็ก่อนไปนะคะ อยากจะให้แบบฝากผลงานอัลบั้มนี้หน่อยละกันค่ะ ใครก็ได้เลยเป็นตัวแทน
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ๋อก็ถ้าตอนนี้อัลบั้มของเราออกครับอัลบั้มชุดที่3ครับ The Storyteller ครับก็ช่วยกันสนับสนุนของจริงด้วยครับแล้วก็ถ้าอยากจะฟังเป็นเพลงก่อนก็โหลดแบบถูกลิขสิทธิ์ครับได้ที่ดอกจัน1230073ครับ
ครับ
ใช่แล้วก็อย่าลืมเนาะ
ครับผม
Limited Edition นะคะ ใกล้หมดแล้วรีบไปซื้อกันได้เลยด้วยนะคะ
ก็ไปดูข่าวคราวเกี่ยวกับ Limit Edition หรือว่าตารางงานหรืออะไรเงี้ยไปดูได้ที่ www.facebook.com/clearclear ครับผม
ครับ
ใช่เลยค่ะอ่ะ
มีทวิตตี้ไหมครับ
เออค่ะ
@clearband @clearband ไป follow กันจ้ะ
ให้ KLEAR แผนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเขาก็หัวเราะเต็มที่มากเลยโอเค
เออ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง 5 คนมากเลยนะคะ แล้วสนุกมากหัวเราะไม่หยุดเลยขอบคุณ
เย่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนช่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขอเพลงอะไรอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรนะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ MV Free Day ค่ะ โทรมาได้เลยนะ 022076700 นั่นเองค่ะส่วนเบรกนี้นะคะเราก็จะทิ้งท้ายไปด้วยเพลงที่เราเพิ่งพูดถึงไปเลยเนาะคำยินดีนั่นเองค่ะ จากวง KLEAR
เย่